สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมปิดค่ะ แขนสามส่วนนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสงานสั่งตัดค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีโอวัลตินนะคะ เป็นคอกลมปิดแบบนี้นะคะ แขนสามส่วนเรียบๆแบบนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ไปเดิน
แล้วตัวเสื้อจะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีเอวดีดข้างๆแบบนี้จ้ะ
ที่ของคิด
อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นงานสั่งตัดนะคะ เป็นลายดอกเดซี่ที่ใส่อยู่เป็นลายดอกเดซี่ค่ะสีที่แม่ค้าใส่คือสีโอวัลตินนะคะ
ปีหน้า
จัดเข้าชุดกับผ้าถุงแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าถุงหางปลานะคะ คุณลูกค้าสีโอวัลตินเข้าชุดกันแบบนี้จับ
ปีหน้ามี มีอีกปีหนึ่งก่อนจะตรุษจีนก็มี
เสื้อนะคะราคาตัวละสองพันเจ็ดร้อยบาท ผ้าถุงผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเป็นผ้าไหมนะคะ
ที่
เป็นไหมแพรวานะคะ อัดผ้ากาวแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเป็นหางปลาค่ะ เวลาเราใส่เป็นหางปลาก็จะหรูแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ
ปีที่แล้ว
เสื้อมีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ ราคาตัวละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะผ้าถุงผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ชุดนี้จัดเข้าชุดให้ลูกค้าได้นะคะ
ถึงเยาวราช
ชุดละ สี่พัน บาทเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้เสื้อใส่งานบวชงานแต่งงานนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ใส่เรียบร้อยใส่สวยเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาชุดที่ไหนนะคะ ที่นี่ตัดไปให้เรียบร้อยแล้วใส่สวยทุกคนค่ะ ลูกค้าซื้อไปทีไรสวยทุกคนมีคำคอมเมนต์กลับมาแบบสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
เขาจัดมาหลายปีแล้วเพิ่งจัดปีนี้ปีที่สอง